สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว LUMINOX อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมเห็นว่าน่าสนใจนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากับรุ่นนี้มากนักนะครับ คือ LUMINOX เนี่ยมันเป็นแบรนด์เกี่ยวกับทางการทหารที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับนาฬิกา ใช้งานบึกบึนทนทาน แล้วก็เหมาะกับนาฬิกาสายลุยหรือว่านาฬิกาออกแบบแนวทหารนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเนี้ยมันมาในสีเขียวด้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้ feeling ในแบบอารมณ์เกี่ยวกับทหารนะมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็บวกกับหน้าปัดที่แบบดูไม่เหมือน LUMINOX รุ่นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูกัน ผมพาเพื่อนๆไปดูรุ่นกันก่อน ตัวนี้จะใช้ชื่อรุ่นว่า XS สามห้าหนึ่งเจ็ด จุด เอ็น คิว นะครับ ตัวนี้จะมาเป็นเซตด้วยนะครับ แล้วก็พิกัดตัวเรือนของเรือนนี้นะครับ หลังจากที่เราดูเยอะๆนะ เราก็จะพอจับใจความเกี่ยวกับ LUMINOX ได้ละ โดยส่วนใหญ่ถ้ามาใน case size แบบนี้นะ ตัวเรือนของเขาจะอยู่ สี่สิบห้า มิลนะครับ หนา สิบสี่ นะครับ หูสายเบอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ หูสายถึงหูสายจะอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็น้ำหนักก็จะประมาณ แปดสิบ กรัมนะครับ ตัวนี้ราคาของเขาเนี่ยจะมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือชื่อรหัสของเขาเต็มๆนะครับ นี่นะนี่คือป้ายเขานะครับ ตัวนี้จะมาเป็นเซต เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์ที่มันแถมมาให้เนี่ย เราไปดูรุ่นนี้กันก่อน สิ่งที่มันน่าสนใจนอกจากตัวเรือนที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็น Carbonox นะครับ เป็นลิขสิทธิ์เดียวของ LUMINOX นะครับ ซึ่งอันนี้คือตัวเด่นของเขาแล้วล่ะนะครับ น้ำหนักเบาทนทาน แล้วก็ดูแบบสวยงามนะครับ แต่รุ่นเนี้ยที่มันมาในสีเขียวเนี่ย สิ่งที่มันโดดเด่นมากๆเลยของสีนี้ที่ผมรู้สึกได้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวขีดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีนะครับ ถ้าเราดูรุ่นนี้ชัดๆ ซูมแบบชัดๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเนี่ยมันทำออกมาในแนวสีดำที่ทำออกมาค่อนข้างออกเงาเงามันๆนะครับ แล้วก็มันจะเข้ากับเจ้าตัวเลขต่างๆบนหน้าปัดมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเลข หนึ่ง ถึงเลข สิบเอ็ด เนี่ยที่เราเห็นชัดๆเนี่ยโดยปกติอะถ้าเป็นนาฬิกา LUMINOX แบบทั่วๆไปอะเราจะไม่เห็น feeling ของความเงางามในส่วนของตัวเข็มชั่วโมง หรือว่าตัวหน้าปัดตัวขีดหรือว่าตำแหน่งชั่วโมงต่างๆเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยพอเรามาดูกับเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกแบบ เออเรือนนี้มันมีเสน่ห์แล้วก็มันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเข็มนาทีที่ค่อนข้างที่จะตัดกับทุกอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ มาพร้อมกับสีส้มเลย อันนี้คือชอบมากนะครับ แล้วก็จะมีตาโลโก้เป็น อินทรี กับตัวตาสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวแบบอ่า United States Navy นะครับ ถ้าเกิดเราไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอ่า United States Navy เกี่ยวกับอ่าตัวโลโก้ตัวนี้เราก็จะเจอแบบ อินทรี กับอ่าสมอเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากนะครับ แต่ผมว่ารูปรูปแบบเนี้ยผมว่าสวยดีนะครับ หรือแบบใครที่แบบรู้จักเกี่ยวกับโลโก้แบบนี้เป๊ะๆเลยเนี่ย มันมันมันอยู่ประมาณยุคไหนใครลองแบบลองอ่าคอมเมนต์ฝากให้ผมนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมรู้ว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวตาสมอกับตัวนกเนี่ยอ่ามันจะเป็นตัว United States Navy นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาหลังนะครับ อันนี้ก็จะมีมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นนก เอ็น ซี นะครับ ถืออุปกรณ์ต่างๆ อย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเป็นซีลแน่นอนหน่วยซีลอเมริกานะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะในตาสัญลักษณ์หน่วยรบพิเศษแบบเนี้ยของทางบ้านเราก็มีนะครับ ซึ่งก็หล่อไม่แพ้กันนะ ผมพาไปดูคร่าวๆแล้วกัน จะได้อินนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นของบ้านเรานะครับ ซึ่งบอกเลยว่าก็เท่ไม่แพ้ของเขาเลยนะครับ ก็หลายรุ่นเหมือนกันที่ทาง LUMINOX จับมือกับประเทศไทยที่ทำออกมาเป็นโลโก้ซีลประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราจะเคยเห็นแล้วล่ะนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมว่ารู้สึกว่ามันมันมีเสน่ห์ในในแบบของเป็นนาฬิกาแบบ อ่ามันไม่ออกแฟชั่นมากมากไปอ่ะ คือมันเป็นสีเขียวแบบสีเขียวแบบด้านๆอ่ะ ซึ่งสวยมากนะครับเรือนนี้ แล้วอย่างที่ผมชอบคือตาโลโก้ LUMINOX ที่ทำมาเป็นสีดำตาโลโก้นกก็เป็นสีดำนะครับ ตัวขีดต่างๆสีดำหมด จานวันที่ก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็หน้าปัดข้างนอกก็แบบออกด้านๆอ่ะ ขอบต่างๆก็ออกด้านๆ ตัวเรือนก็ออกด้านๆ เป็นคาร์บอนอกอยู่แล้ว มันเลยทำให้เรือนนี้ผมผมรู้สึกว่าเอ้ย ดูดีๆ แล้วมันสวยมากเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ คือมันมี feeling ทหารมาเต็มๆอ่ะ ใครที่แบบเป็นทหารหรือว่าชอบแนวแบบทหารอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเรือนนี้สวย แล้วก็การอ่านเวลาก็ชัดนะครับ แล้วก็แบบไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ด้วยนะครับ ออกมืดๆหน่อยนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับที่ผมอยากพาไปดูของเรือนนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวกล่องที่มาเป็นเซตนะครับที่เขาให้มานะ ก็จะมาเป็นตัวกล่องค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะครับ เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอในส่วนของตัว สายนะครับที่เขาแถมมาให้เป็นสายนาโต้เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ก็สามารถใส่ได้โดยการเขาจะมีอุปกรณ์ให้ก็คือเป็นตัว เครื่องมือนะครับงัดสลักออกนะครับ ก็สลักตัวนี้ยังเป็นสลักแบบงัดอยู่นะครับก็เอาเครื่องมือตัวนี้ที่เป็นตรา LUMINOX ที่ที่ไม่มีขายที่ไหนเลยนะ เฉพาะซื้อรุ่นนี้เท่านั้นที่จะให้มานะครับ ก็คือเป็นเครื่องมือที่เอาไว้เอาสลักออกนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเปลี่ยนสายได้นะครับ ซึ่งการเอาสลักออกก็ง่ายนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เราจะเห็นต่างๆได้เลยว่าตัวสายเนี่ยมันไม่มีรูอะไรมาเลย วิธีการเอาออกก็คือเราเอาเครื่องมือมาเนี่ยแล้วเราก็เอาตัวปลายเนี่ยเขาแหย่เข้าไปในตำแหน่งนี้นะครับ แหย่เข้าไปในตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูเห็นนะครับ มันจะเห็นปลายสลักเราก็กด กดลงมา มันก็จะเป็นสลักแบบ แบบบีบอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นสปริง พองัดออกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็จะหลุดนะครับ ทำทั้งสองข้างเหมือนกัน นะครับ เวลาใส่ก็เหมือนกันนะครับ เอาเข้ารูนึงก่อนนะครับ แล้วก็อีกรูนึงค้างไว้ แล้วก็กดเข้าไปเหมือนเดิม เหมือนเราออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดของรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ราคาป้ายของเขามา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ นี่เห็นแล้วเนาะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ ก็ผมว่าเรือนนี้เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่มาทั้งเซ็ตแล้วก็เป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีเสน่ห์นะครับ ถึงแม้ว่าจะออกมาในโทนสีเขียวเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูดิในขอบต่างๆ หน้าปัดต่างๆเนี่ย คือมันมันสวยจริงๆนะ มันมี feeling แบบเออ มันเป็นนาฬิกาแบบทหารจริงๆจังๆเลยอะมันมี feeling ของทหารมาเต็ม มันไม่เหมือนกับแบรนด์อ่าไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆของแบรนด์ LUMINOX เลยนะครับ ที่บางทีก็ดูแฟชั่นเกินไป บางทีก็ดูรู้สึกว่าเออมันฉูดฉาดเกินไป หรือว่ามันไม่ค่อยเป็นแนวทหารเท่าไหร่ เพราะว่ารุ่นนี้น่าสนใจ น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็เวลาซื้อทุกครั้งนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ก็เวลามีปัญหาเราแบบจะได้แบบไม่ต้องแบบ เดือดร้อนนะครับ ก็นี่นะครับ คู่มือเขาจะมีให้แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่คือเป็นการ์ด การันตีหรือว่า warranty นะครับของทาง LUMINOX ศูนย์ไทยนะครับ คลิกด้านหลังสังเกตนะครับ จะเขียนคำว่าสีทองพาณิชย์นะครับแล้วเวลาเราซื้อทุกครั้ง เราจะลงเวลาที่ซื้ออะไรต่างๆให้ครบหมดนะครับ อย่างที่ซื้อกับผมก็เป็น Wimol Tapae นะครับเลขอะไรต่างๆเดี๋ยวทางผมก็จะกรอกให้นะครับ เวลาเรามีปัญหาเราก็หยิบเฉพาะบัตรไปเนี้ยส่งศูนย์ service ได้เลย จะประกันเครื่องที่ สอง ปี หรือถ้าอยากเร็วมากๆก็ส่งมาทางผมนะครับ ผมก็จะดูแลให้ทุกอย่างนะครับ ก็จะตามให้ทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดเราซื้อจากทางร้านที่ประจำเนี่ยบางทีเขาก็เราต้องส่งศูนย์นะครับ เราต้องส่งศูนย์เองเราก็ต้องตามเรื่องเองนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบ ก็ซื้อกับผมได้นะครับ <laughs> นะครับ ก็มีขายนะครับ มีขายใครอยากอุดหนุนก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครมีอะไรสงสัยอยากสอบถามยังไม่สั่งซื้อก็สามารถเพิ่ม คิว อาร์ Code มาท้ายคลิปได้เลยนะครับ มาเป็นเพื่อนกันมาสอบถาม มาถามราคากันมาคุยกันได้นะครับ หรือใครอยากใจร้อนนิดนึงก็โทรมาเลยนะครับ ไวเลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบในรุ่นรุ่นนี้เหมือนผมนะครับ ยังไงก็เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ